อืมสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุมสุขคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอก็ไปเฮ็ดแนวกินแดงเนาะหรือว่าไอ้ดอนเพิ่นมา มาดินน้ำ ก็เลย
กินข้าว
ถ่ายคลิป
เพื่อนมาเองเนาะสบายดีพี่น้อง
อืม ครั้งแรกเลยเนาะมากินเฮือนบ่าวเอ
อืม
บ่าวเอมีเฮ็ดตำบักแต้แล้วก็ปิ้งปลา
มันบ่แซ่บนะบ่กินต้มไก่นะ
<laughs> สู่คนกินพี่น้อง มามาพี่น้อง
แดะแดะคนต้มไก่
มื้อนี้บ่าวเออยู่เฮือนกับน้องเนาะพี่น้องกับน้องกับดาน
ไก่มาเดี๋ยว ไก่มา
แม่เพิ่นไป
ไก่เพื่อนไม่ได้มัน
ธุระเนาะหรือว่าไปเบียกอยู่สวรรณเขตพี่น้อง มันไปเบียกสวรรณเขตนะครับบ่าวเออยู่เฮือนกับหลานเนาะสองคน
ไก่
มาพี่น้องกินข้าว
โอ้บ่ พอต้มไก่ต้มไก่
ไป
เอาไก่มาขอยสิต้มเนี่ยนะ
ไก่เพื่อนไม่ได้มัน
ร้ายกับไข่ข่อยแล้ว
มันไก่ได้
เอา ตักมือกันละ
ไก่ร้อน
อ่าโถ่ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มึงห้ามมัน เฮ้ย
ไม่ต้องแจงเสียบป่ะ
ฮะ
ต้องแจงเสียบ เขากันแล้วตำหมักแตงกับปิ้งปลาเนี่ย
อ๋อ
ใช่ป่ะ
อยากรู้
หักต้มไก่ไว้แถวเนาะ ไก่ได้เส้นจะไล่ไก่ครับ
หาไก่เลยนะ
มองนี่มากินข้าว เหมือนเมียกินข้าวอีกเนาะ
เดี๋ยวซื้อของ
ขยันบ่อิ่ม
อืม
ไป กินนี่กันไปบ่
ไปเบิดอืม
แล้วแต่สามสายเอื้อนเนาะ
อืม
พ่อแม่เราเอไปสวรรณเขต ไปยังแหวงแล้วไปยัง
บ่จัก
ไปซื้อรถบ่ ฮะ
ขายหมุนขายมากเลยบ่
ใครมึงใครบ้าง ไม่ไม่ ถ้าไปสู่ท้ายคลิปกินเขาเยอะนี้นะพี่น้องเลยไปท้ายสู่ท้ายไปได้เนาะ
ไม่มาถ่ายครับ
มันแบบมันบนได้นะอึกกระซึกได้แบบ เพื่อนไหนก็เปิดเพื่อนนี่ก็เปิดนะเปิดเพลงฮะ ถ้าไปสู่ท้ายไปได้
มึงฟังยังแหวงใส่หูฟังเลย
ก็มีละ
หึ มึงนั่ง
เราก็เบื่อ
เอาผู้สาววะ
เศร้าใจอีกมันมันถามมารถมันเป็น
โอ้คุยผู้สาวอีก มอยท่านตรงคุยผู้สาว
จะให้บอก สาวเฒ่าหั่นติ
เรียนมอะไรนะ
โตแล้ว บ่สิ
มสี่อ่ะ
หรือ
อ่า
น้อยลูก
คนเก่งเลยเขาก็เลยเอาขึ้นเลย
แต่ข้าวรุ่นคอยหันเท่า
ได้เอาถอดมาเบิ่งสิเบะ ถอดเอา ถอดเอา
เอามันบ่ได้ยิน
เงินบ่ เด้พี่น้อง แต่ของบ่าวเอสบายดี <laughs> ตั้งค่านอนพี่น้อง มันเฮ็ดเบียกอยู่เบียงพุ่นแหละ มื้อใดลงมา ที่สามสิบเอ็ด โอ้ พอดีแล้วมาล้างรถใหม่ฮะ
ได้แล้วว่าเลย
อ่ะพี่แบะ โอ้คนละเครื่องบ่มีเงินนะ
เรารถยังฮะ
อันนี้
ฮะ
เด้ในเหือน
โอ้
เครื่องมาเอารถ
อ๋อ แซ่บหมด
ซีมือของกระแสบ่ได้
ใช่ก็ไม่ดิดปากอยู่เนาะ
อืม เฮ้ยเขาเปล่า
โอ้มันนี้พิเศษแล้วไปกินข้าวกันมาเย็น
จะมือไม่ขอไปกินข้าวอย่างเนาะ
อืม เฮ้ยมือมันจะตูดเดือน
อยากกินแน่เห็นป่ะเขาเงี้ย เขาพอคนไปแซ่บได้อย่างแข็งแข็ง เขาถึงน้ำนะคน คนมันถือแล้วก็น้ำมันถ่วมเลย ก็หาว่าน้อยกับมิดบ่ครับ คือสิเงานะ แซดบอกไปหา
แต่ทางมึงบอก
เออ
จังมันมาหามัน
มาเอาให้มือนะผมแล้ว
อาจจะเมื่อนั้น
เอาไปไปไป
บอกว่าเห็นแม่นั่นเองเนาะ
อืมบ่อยากแบ่ได้เดียวนี่
แต่อันนี้นะ
เราเผาเราเผาไปหาผู้สาว
เมื่อกี้ ผมเมื่อ
ดีแล้วมันยัง จักเจ้าจักไง บะมือมันป่วง แชร์ดีป่ะ คะแนนพวกนั้นปิดเพลงพอดีเลย เขาถ่ายเด่นบ่ายพี่น้องมันอาจสิมืดแน่น้อยหนึ่งเนาะ มาถ่ายเด่นธรรมดามันสิบ่เห็นบ่ได้นะบ่ ต้องมีค่าต่างกล้อง
เขาบ่ได้มา
มันจะขอเนาะ
อืม
หาทางของก็บ่ซื้อ
มือเงินนี่แหละ
มันสิพอเท่าไรแสนหนึ่ง
เศร้า แค่หนึ่ง มึงมีดอกเดียวนี่ โอ้ขากว่ะ อ่า ไปเห็นหน้าเห็นตา
กินข้าวแล้ว
ลากเก้า โอเค ถ่ายมาแล้วก็พอแล้วนะอะไรวิวเลยบุตรถ่ายอีกนะฮะ
แม่น
ผมก็ถ่ายอีก
ปล่อยเลยผมว่าตุ
ฮะ
ปล่อยบ่
เออ เห็นอยู่บ่ บ่ตามกูเห็นงู ฮะก็ปล่อยว่าเลย
ไปใส่นอ
โอ้ยนะ
น้องพร
อ้าวบางทีไม่ได้เทพี่บางที อยู่กลางบ้านโอ้ มาอย่างให้ให้มันซื้อ
ฮะ
งอเธอขอไปปล่อยงอเธอขอ
ยังก็
ปล่อยของมันเสียหลายเห็นบ่คงกี่ซีเป็นตัวใดผม
อืม
มักไปโดนได้ยะ
พอดี แจกพี่น้องเลย
ไปเลยได้ยะมันตีซึกเนาะ
อืม
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้เมย์ก็จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ได้อยู่ว่าไปแย่งเขียน
ก็บริสูใต้คลิปเนาะพี่น้องเฮากะอันนี้แน่นะ
นี่อยู่
ฮะ
ไม่ยากทุกสิ่ง
เป็นแย่งแถวไหน
พอดีมีโอกาสเนาะมาร้อนมากเลยถ่ายคลิปกินข้าวนำกันพี่น้องเลย
มาโลดเดี๋ยวกูไปเนี่ย
นี่อะไรเอาแล้วนะ
ไปพี่น้องคลิปนี้เมย์ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องแล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่าวเอเนาะผลการสนับสนุนนักของบ่าวเอพี่น้อง
เออน่า
พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง